สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานักศึกษาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช จะมาแนะนำท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อสำหรับผู้สูงอายุ มีด้วยกันทั้งหมด 8 ท่าดังนี้ ท่าที่ 1 ท่าบริหารกล้ามเนื้อต้นคอ ก้มหน้าคางชิดอก เกร็งไว้สักครู่ เงยหน้าขึ้นจนสุด เกร็งไว้สักครู่ หันไปทางด้านซ้ายและขวา ค้างไว้สักครู่ตามลำดับ จากนั้นหมุนคอไปรอบๆ เริ่มทางขวา 2 รอบ ทางซ้าย 2 รอบ
1 2 3 4 5หันกลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ 1 2 3 4 5ค่ะท่านี้นะคะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อต้นคอนะคะ ต่อไปค่ะ หัวไหล่ค่ะ เอามือทิ้งไว้ข้างลำตัวค่ะ
ท่าที่ 2 ท่าบริหารหัวไหล่ ยกไหล่ขึ้นค้างไว้สักครู่ ฝึกสลับข้างกัน 3 ครั้ง จากนั้นหมุนหัวไหล่ไปมา 3-5 รอบ
2 3 4 5
ท่าที่ 3 ท่าก้มตัว หายใจเข้าช้าๆ ยกแขนเหนือศีรษะค้างไว้สักครู่ หายใจออก ก้มตัวอกแนบต้นขา มือแตะพื้นหรือจับบริเวณข้อเท้า
สองข้างค่ะ แนบชิดกับศีรษะค่ะ โอเคหายใจเข้านับ1 ถึง 5นะคะ 1 2 3 4 5จากนั้นนะคะนำมือค่ะวางไว้ข้างลำตัวแล้วก็
ท่าที่ 4 ท่ากางแขน กางแขนเสมอไหล่ หมุนเป็นวงกลมทั้งหน้าและหลังประมาณ 5 รอบ จากนั้นยกแขนเสมอไหล่ วาดแขนไปทางด้านหน้า ฝ่ามือประกบกัน หายใจเข้า จากนั้นทำการหายใจออก วาดมือไปทางด้านหลัง ฝ่ามือประกบกัน ทำซ้ำประมาณ 3-5 ครั้ง ท่าที่ 5 ท่ายืดลำตัว หายใจเข้ายืดลำตัว แหงนคอขึ้น หายใจออก ก้มหน้าและคอคางชิดอก
1 2 3
ท่าที่ 6 ท่าบิดตัว จับพนักเก้าอี้ให้มั่นคง มือซ้ายวางบนเข่า บิดตัวไปด้านข้าง ทำสลับข้างกัน ข้างละ 3 ครั้ง
ทำการบิดตัวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็ค้างไว้นับ 5 ค่ะ บิดเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ
ท่าที่ 7 ท่าบริหารข้อเข่าและข้อเท้า ทำการกระดกปลายเท้าเข้าหาลำตัวแล้วเหยียดออก ทำสลับกัน 5 ครั้ง จากนั้นหมุนตามเข็มและทวนเข็มนาฬิกา 5 ครั้ง จากนั้นนำมือจับต้นขา งอเข่าแล้วเหยียดออกประมาณ 5 ครั้ง
ครับยืดเข้า นับหนึ่งสองสามสี่ห้าครับยืดออก นับหนึ่ง
1 2 3 4 5 ดีมาก
ท่าที่ 8 ท่ามือแตะเท้าสลับกัน นั่งลำตัวตรง แยกเข่าพอสมควร จากนั้นกางแขนเสมอระดับไหล่ นำมือขวาแตะเท้าซ้าย นำมือซ้ายแตะเท้าขวา ทำสลับกัน 5 ครั้ง
ก็ยืดให้ถึง
ถ้าไม่ถึงก็แตะประมาณตรงหน้าแข้งนะครับ จับที่หน้าแข้ง
ค้างไว้ประมาณ5
นับ
วินะครับ
1 2 3 4 5
สำหรับผู้สูงอายุควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตามสภาพร่างกาย ซึ่งการทำการบริหารร่างกายจะช่วยให้ผู้สูงอายุมีเสถียรภาพที่ดี ไม่ล้มง่าย และยังช่วยฟื้นฟูตนเองได้อีกด้วย กลุ่มของพวกเราก็ขอฝากความห่วงใยเกี่ยวกับการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุ ซึ่งการพลัดตกหกล้มอาจเกิดได้ในทุกเพศ ทุกวัย ทุกช่วงอายุ แต่จะเป็นอันตรายมากเมื่อเกิดกับผู้สูงอายุ อาจทำให้เกิดการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของร่างกาย การบาดเจ็บที่รุนแรง หรืออาจเป็นอันตรายถึงชีวิต ยังไงพวกเราก็ขอฝากความห่วงใย และฝากการบริหารกล้ามเนื้อ 8 ท่าที่พวกเราได้บอกไปในคลิปดังกล่าวนะคะ สำหรับครั้งถัดไปถ้ากลุ่มของพวกเรามีความรู้ใหม่ๆที่จะมาแชร์ให้ทุกๆท่านได้รับรู้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ยังไงก็ขอฝากการพลัดตกหกล้ม การดูแลผู้สูงอายุ และฝาก8ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุให้ทุกๆท่านได้ไปออกกำลังกายกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ